นี่คือพัทลุง แต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิด สถานที่ที่หลายคนเคยมา กลับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ไม่มีใครมาอีกเลย นี่คงเป็นอีกครั้งที่ผมได้มายังจังหวัดแห่งนี้ แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปจากครั้งก่อน ซึ่งปกติแล้วผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ในการท่องเที่ยว แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องมาทำธุระส่วนตัวในตัวจังหวัดพัทลุง เจ้ามาสด้าสองก็เลยได้มีโอกาสมายังในสถานที่แห่งนี้ นานๆครั้งที่จะได้ออกหน้าจอกับคันอื่นเขาบ้าง ซึ่งถ้าให้พูดถึงจังหวัดพัทลุงแล้ว แต่หลายคนก็คงนึกถึงทะเลน้อย หรือไม่ก็สะพานเอกชัย แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำป่าบอน แต่สิ่งที่ทำให้ผมนั้นประหลาดใจก็คือ ในสถานที่แห่งนี้กลับกลายเป็นสถานที่รกร้างไปซะแล้ว น้ำที่เคยเขียวและเต็มไปด้วยพันธุ์ปลามากมาย แต่ในวันนี้เหมือนสิ่งที่เคยพูดก่อนหน้านั้นไม่เคยมีอยู่จริงเลย ดูเหมือนว่าเราจะมาผิดเดือนนะ ไม่ได้ดูข้อมูลนะ ไม่ได้เช็คว่า เออ เป็นยังไงนะ แค่เปิดดูรีวิวมันก็สวยอยู่นะ มีสะพาน เนี่ย ตรงเนี้ยเดินไปในรีวิวก็จะเป็นแบบแม่น้ำนะ ก็คือน้ำเขื่อนนั่นแหละ ทั้งๆที่ว่าฝนมันก็ตกอยู่ทุกวันนะ ก็สวยไปอีกแบบนะ ก็เมื่อกี้ก็เห็นชาวบ้านหาปลาอยู่ มันเหมือนว่าไม่มีคนเขามาแล้วนะ ไม่มีคนเลย ไร้วี่แววผู้คน หรือว่าที่นี่จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ผมก็ได้เห็นคล้ายกับจุดชมวิว เมื่อขึ้นไปด้านบนก็พบกับป่าสนและศาลาสักการะหลวงปู่ทวด วิวด้านบนเมื่อมองดูแล้วก็สวยไม่น้อย ทำให้นึกถึงบรรยากาศที่ผู้คนมากมายหลั่งไหลกันเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ มีลานคล้ายกับจุดกลางเต็นท์และศาลาที่เป็นจุดบริการประชาชน ที่สามารถนั่งชมบรรยากาศด้านบนได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมสงสัยว่าคนแถวนี้เข้าไปที่แห่งไหนกันแน่นะ เมื่อนั่งชมบรรยากาศอยู่สักพักใหญ่ ผมก็ลงไปด้านล่างเพื่อไปชมบรรยากาศบริเวณริมเขื่อน แล้วก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลที่มากันทั้งครอบครัว ทั้งๆที่นี่ไม่ใช่บ้านของตนเอง แต่ก็ยังมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ และทำไมคนพื้นที่ใหญ่ถึงไม่มากัน หรือว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่มีเกิดและมีดับ คล้ายกับชีวิตคนเราที่มีเกิดแก่เจ็บตาย ช่วงกระแสทำให้คนเกิดความสนใจในการมาเที่ยว เมื่อกระแสหมด นั่นก็ถึงคราวขาลงของสถานที่แห่งนี้ในท้ายที่สุด ในสมัยที่คนมาท่องเที่ยวนั้น สถานที่แห่งนี้คงไม่มีที่จอดทั้งมอไซค์และรถยนต์อย่างแน่นอน บรรยากาศครึ้มฝนอยู่ตลอด ผมออกจากอ่างเก็บน้ำป่าบอน เพื่อไปอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยโด่งดังสักเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวชอบ เพราะไม่ต้องวุ่นวายกับผู้คนมากนัก เหมือนว่าเราจะถึงน้ำตกโตนสะตอเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะ บรรยากาศก็ มันคือมันเงียบเกินไป ผมยังอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่กี่ชั้น เดี๋ยวต้องขับรถขึ้นไปอีก อีกสักนิดนึงนะ แต่เงียบจริงนะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็เจอน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองขับรถขึ้นอีกนิดนึงนะ เงียบมากทุกคน เมื่อขับรถมาได้สักพักก็มาถึงสถานที่ที่ผมคิดว่าไม่ค่อยมีผู้คนมากสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือไม่มีผู้คนซึ่งไม่ต่างจากอ่างเก็บน้ำป่าบอนเลยสักทีเดียว ทั้งเจ้าหน้าที่พ่อค้าแม่ค้าเงียบชนิดที่ว่าเสมือนไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ผมจอดรถทิ้งไว้และเดินเท้ามาประมาณสามร้อยเมตร เพื่อมายังน้ำตก เส้นทางธรรมชาตินั้น ทางไม่ค่อยชันสักเท่าไหร่ เส้นทางเดินง่ายไม่ยากอย่างที่คิด เสียงน้ำไหลตลอดทาง เหมือนกับฝนที่หล่นมาจากฟ้าไม่แพ้กัน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา สักพักก็เดินมาถึงน้ำตกที่ตั้งใจไว้ แต่นี่ไม่ใช่ชั้นสูงสุดของที่นี่ น้ำใสเย็นสบาย บางทีสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผู้คนเดินผ่านกันจนล้นทาง แต่วันนี้กลับเงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดหญ้า ไม่ใช่เพราะมันหมดความสวย แต่เพราะเวลาพาเราทุกคนเดินทางไปทิศทางที่ต่างออกไป บางทีความว่างเปล่าก็เป็นของขวัญ เพราะทำให้เราได้ฟังเสียงธรรมชาติดังขึ้น ได้เห็นสิ่งเล็กๆที่เคยถูกคนหมู่มากกลบหาย เหมือนว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ก็จะมีพวกขยะกินกันเสร็จแล้วก็ไม่ช่วยกันเก็บ กินตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้นเลย ถ้ายังเป็นแบบนี้ผมว่าไม่นานเดี๋ยวสถานที่ท่องเที่ยวของเขาก็อาจจะไม่เหลืออะไรให้เราได้ท่องเที่ยวนะ มีแต่ขยะนะ